ช่วงเวลาสี่โมงกว่าๆนะครับ พระท่าน ทำโบสถ์หรือว่าทำวัดเย็นพอดีนะครับ ได้ยินเสียงท่านสวดมนต์กันอย่าง เข้มขลังนะครับ แล้วก็ชื่นใจ เดี๋ยวจะได้ ถ่ายบรรยากาศดีๆเป็นมงคลแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เชิญเดี๋ยวตามผมขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้โห ชื่นใจเลยครับ พระสงฆ์กำลังทำวัดเย็นนะครับ ในอุโบสถศักดิ์สิทธิ์ นะครับ อุโบสถ ฝังมุกนะครับ วัด ศรัทธาธรรม จังหวัด สมุทรสงครามนะครับ แม่กลองหรือว่า ใครมาเที่ยวดอนหอยหลอดนะ จะต้องผ่านนะครับ โอ้โห นะครับ โชคดีจัง และโชคดีจังเลยครับ วันนี้ ได้ พบนะครับ หลวงพ่อบอกว่า นะหลวงปู่ทวดครับ ที่อยู่ในมือผมเนี่ยครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ วัดช้างให้นะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับ รุ่น สองสี่เก้าเจ็ด รุ่นนะครับ หลวงพ่อบอกว่าได้จากหลวงพ่อเจ้าวาดมอบมาให้เพื่อเอ่อสร้างวัด สร้าง บูรณะปฏิสังขรณ์ต่างๆในในวัดนี่นะครับ นับว่าเป็นโชคดีของ บิ๊กแอ๊ด เลยนะครับ วันนี้ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ งดงามมากนะครับ แล้วก็เก่ามากเลยนะครับ โอ้โห ที่ผม หยิบยกขึ้นมานี่ก็ ขนลุกไปหมดนะครับ เรียกว่าปัจจุบันนี้หายากฮะหายากมากนะครับ หลวงพ่อบอกว่ามีไม่กี่องค์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้นะครับ แวะมาได้นะครับ ที่วัดศรัทธาธรรม บางจะเกงนะครับ สมุทรสงครามแม่กลองนะครับ แวะเข้ามาทำบุญและสอบถามหลวงพ่อได้นะครับ หลวงพ่อ พ่อท่านมีเมตตานะครับ นั่งรับสายทานญาติโยมอยู่ตลอดเวลาทุกวันนะครับ แวะมาได้เลยนะครับ พ่อท่านใจดีนะครับ แวะมากราบขอพรท่านได้เสมอทุกเวลานะครับ